ไอ้นิกมาพอดีเลย พี่หมอนเจ้านายพี่เว้ย
สวัสดีครับพี่หมอน
ไม่ต้องไหว้หรอกค่ะ เราสองคนอะวัยเดียวกัน
มึงอาจจะได้เป็นญาติพี่หมอนเร็วๆนี้ก็ได้
ยังไงวะ
นิก
ครับ
นิกชอบพี่หมอนเหรอ
ชอบครับพี่ยม
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมากันอีกแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 11 ครับผม การรอคอยอันเนิ่นนานและยาวนานและนานนานนานมากๆนะฮะเรียกว่ารอกันเป็นมหากาพย์เลยนะครับนั่นก็คือพี่ยมกับพี่หมอนสกรินกับหมอนสมิงนี่แหละครับหายไปนานนานนานจริงๆฮะแล้วครั้งนี้เขากลับมาแล้วครับใน EP ที่ 12 ครับผมซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงกับตัวอย่างที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราไปแกะแค่เกาประเด็นต่างๆกันนะครับว่ามีเรื่องราวไหนบ้างที่เราจะเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะครับดังนั้นเนื้อหาทั้งหมดเป็นการเดาล้วนๆนะครับอย่าด่ากันมากนะ <laughs> ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
ขอยืมชุดน้องก๊อฟหน่อยได้ไหมครับ น้องต้นไม้อ่ะคุณครูสั่งว่าให้ผมอ่ะ เปลี่ยนชุดแล้วก็ใส่วิกแบบนี้ครับ แล้วก็ถ่ายรูปไปส่งครูครับ
จากตัวอย่างนะครับมันเริ่มต้นที่มินิมาร์ทครับผมมีพอใจมีพี่ทิพย์แล้วก็มีพี่ก๊อฟอยู่นะครับพี่ก๊อฟนี่แต่งตัวสวยเลยละครับใส่วิกผมสีทองเลยแล้วพี่อู๊ดก็เดินเข้ามาครับแต่งตัวเพื่อชีวิตเหมือนปกตินั่นแหละแต่พี่อู๊ดเนี่ยแกมาบอกว่าน้องต้นไม้เนี่ยต้องการทำรายงานส่งครูต้องถ่ายรูปผมแต่งตัวแบบผู้หญิงนี่แหละส่งให้กับคุณครูดูนะครับซึ่งฟังตรงนี้แล้วก็ <laughs> ไม่ค่อยจะมีอะไร make sense เลยนะครับผมไม่สมเหตุสมผลเลยเชื่อเลยว่าพี่อู๊ดจะต้องมีเรื่องราวอะไรที่จะต้องไปทำอะไรชั่วๆอย่างแน่นอนนะครับแหม่สักกลินดาวร้ายมาแล้วพี่อู๊ดนี่ยังไม่ยอมเลิกช่วยอีกนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพี่อู๊ดก็ได้เปลี่ยนสลับชุดกับพี่ก๊อฟนะครับ
พี่อู๊ด ใส่เสื้อแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะเนี่ย
ผมต้องมาคืนก๊อฟ
พี่ก๊อฟก็มาใส่ชุดเพื่อชีวิตส่วนพี่อู๊ดก็ใส่ชุดผู้หญิงใส่ชุดกระเทยนี่แหละครับแหม่เปลี่ยนแล้วก็ <laughs> เหมือนจะคือนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยคือเท่าไหร่มีคำถามอยู่ว่าทำไม3คนนี้ถึงยอมให้พี่อู๊ดเนี่ยได้เปลี่ยนชุดด้วยผมเชื่อว่าทั้ง3คนนี้จะต้องมีแผนซ้อนแผนซ้อนแผนอีกอย่างหนึ่งนั่นแหละนั่นหมายความว่ารู้แล้วแหละว่าพี่อู๊ดเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งจนพี่ก๊อฟเนี่ยก็ไปเห็นพี่อู๊ดเนี่ยทำอะไรสักอย่างหนึ่งจริงๆอยู่นอกมินิมาร์ทนะครับ
ไอ้โอ๊ตไอ้ชั่ว
อ้าวยายชีวันนี้ว่างเหรอ
เอาอีเจนี่เหรอวะเหมาะที่สุดแล้ว
ซึ่งตัวอย่างก็ไม่ได้ให้เราเห็นนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเจมินก็เดินเข้ามา พี่ก๊อฟก็มองเห็นเจมินเข้าก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องให้เจมินนี่แหละเป็นคนบล็อกดีที่สุดบล็อกที่สุดแล้วคือบล็อก
เหมาะที่สุดและเหมาะที่สุดและเหมาะที่สุดและ
บล็อกคืออะไร คือพาให้งงไปหมดเลยนะฮะ ผมไม่กล้าจะเดาเลย แต่ถ้าจะเดานะ เรื่องพี่อู๊ดไม่มีเรื่องอะไรหรอกครับ มีเรื่องเมีย <laughs> คงจะต้องตบตาเมียอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เรื่องที่สองคือเรื่องของผู้หญิงครับ อาจจะอยากอยู่ใกล้ผู้หญิง ปลอมตัวเป็นกระเทย ผู้หญิงคนนี้น่ารักสวย อะไรประมาณนี้นี่แหละครับ อันนี้เดาๆนะ แต่ไอ้ที่ว่าเจมินไปบล็อกเนี่ย จะบล็อกอะไร เดาไม่ถูกจริงๆนะครับ เพื่อนๆรู้หรือพอเดาออกก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ ช่วยๆกันครับผม อันนี้ก็คือฉากแรกครับ เรามาดูฉาก2ครับ
ไอ้นิกมาพอดีเลย พี่หมอนเจ้านายพี่เว้ย
สวัสดีครับพี่หมอน
ไม่ต้องไหว้หรอกค่ะเราสองคนอะวัยเดียวกัน
นี่คือฉากสำคัญของ EP ที่ 12 เลยล่ะครับ นั่นคือพี่ยมกับพี่หมอนกลับมาที่ซิทคอมแล้วล่ะครับ หายไปหลาย EP เลยนะ และการกลับมาครั้งนี้พี่หมอนก็ไม่เบาเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนัก <laughs> เพิ่มขึ้นนะครับ แต่หมายความว่าพอเห็นหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาเท่านั้นแหละครับ เธอก็เริ่มที่จะต้อเด็กเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว เธอก็ไม่ได้อยากว่าจะชอบเด็กจริงๆหรอกนะครับ แต่ส่วนใหญ่เด็กมักจะมาชอบเธอครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆฮะ ไอ้น้องนิกคนนี้เนี่ยหน้าตาหล่อเหลาเลยทีเดียวนะครับ พี่ยมเข้าไปถามก็ปรากฏว่า
นิก
ครับ
นิกชอบพี่หมอนเหรอ
ชอบครับพี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เขาชอบพี่หมอนอีกแล้วล่ะครับ พี่หมอนนี่ไม่รู้มีเสน่ห์อะไรกับเด็กๆหนุ่มๆอย่างนี้ก็ไม่รู้นะฮะ หรือเธอจะมีลักษณะเหมือนขนม <laughs> เหมือนขนมคือเด็กชอบกินขนมนะ <laughs> แล้วก็โอ้ทั้งน้องเจมส์น้องโจ ไหนจะน้องนิกอีกมาชอบพี่หมอน เรียกว่าเสน่ห์แรงเสน่ห์แรงคืออะไร เสน่ห์แรงกับเพศตรงข้ามที่เป็นหนุ่มๆเลยนะครับแม่ไม่ธรรมดานะครับพี่หมอน และการที่พี่วอกเนี่ยแนะนำน้องคนนี้ให้กับพี่หมอนรู้จัก อีกทั้งสำทับด้วยการที่พี่ยมเนี่ยพูดว่าเดี๋ยวพี่วอกเนี่ยจะได้เป็นญาติสนิทกับพี่หมอน
มึงอาจจะได้เป็นญาติพี่หมอนเร็วๆนี้ก็ได้
ยังไงวะ
นั่นหมายความว่าน้องนิกคนนี้อาจจะเป็นญาติฝ่ายไหนสักคนหนึ่งสักทางหนึ่งหรืออาจจะเป็นถึงขั้นลูกพี่ลูกน้องของพี่วอกก็ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นการเชื่อมโยงอะไรบางอย่าง ซึ่งขออนุญาตไม่เดาไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะผิดนะ
พี่หมอนเขามีแฟนหรือยังครับ
ยัง
แล้วก็สุดท้ายพี่ยมเนี่ยก็ได้บอกกับน้องนิกไปว่าพี่หมอนยังไม่มีใคร ทั้งที่พี่หมอนนะครับยังไม่ได้เลิกกับน้องโจนะยังเป็นแฟนอยู่กับน้องโจอยู่นะครับ แต่พี่ยมเนี่ยบอกยังไม่มีใครยังโสดอยู่ และพี่ยมก็มีแผนครับที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละครับ จะช่วยน้องนิกให้จีบพี่หมอนได้นั่นแหละ
ถ้านิกชอบพี่หมอนเขาจริงๆอะนะ พี่ช่วยได้นะ
แต่แผนลึกๆภายในของพี่ยมต้องการอะไรกันแน่ 1. ต้องการแกล้งพี่หมอน 2. ต้องการที่จะช่วยพี่วอก 3 คือต้องการเงินเนี่ยแหละครับ <laughs> เดาได้ไม่กี่อย่างหรอกสงสัยคิดว่าอยู่ในทั้ง 3 อย่างนี้อย่างแน่นอนนะฮะงานนี้มีบันเทิงแน่ครับผมหมอนสมิงจะโดนยมมี่ <laughs> หรือสักกลินดาวร้ายแกล้งหรือทำให้เสียทรัพย์ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมแล้วก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับตอนนี้ตัวละครทุกตัวกลับมาครบเลยนะครับผมคือตัวหลักๆนะแต่คนที่หายไปก็คือ <laughs> พระเอกฮะ <laughs> ตัวหลักจริงๆของซิทคอมแล้วก็เป็น ชื่อของซิทคอมเรื่องนี้ด้วยนั่นก็คือพี่เป็นต่อนั่นเองเอ้าพี่ยมอุตส่าห์มาแล้วพี่เป็นต่อดันหายไปเฉยเลยทุกคนก็อุตส่าห์มากันหมดแล้วสุดท้ายพี่เป็นต่อกลับไม่อยู่อีกแม่ความสนุกของเรานี่มันจะแบบฟู แบบเต็มที่เลยก็ไม่ได้เนาะมันจะต้องคนนึงหายไปคนนึงหายไป มันก็อาจเป็นเหตุผลส่วนตัวของแต่ละบุคคลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ๆแต่ละคนเนี่ยก็มีอาชีพของตัวเองที่ว่าไปก็เป็นหลักแล้วนะฮะการมาซิทคอมเป็นต่อก็เปรียบเสมือนมางานอดิเรก งานอดิเรกเนี่ยมันมีความสุขมากกว่านะก็อาจจะหายไปบ้างก็ให้อภัยแหละครับเราไม่ได้คิดอะไรมากถ้าเกิดจะให้แบบ full team จริงๆมันคงยากนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็เรียกว่ามีอายุเยอะกันมากแล้วมีเรื่องราวที่ต้องรับผิดชอบกันมากแล้วดังนั้นครั้งนี้เนี่ยพี่เป็นต่อก็คงหายไปละครับก็คงไม่ได้มาอีกแล้วคือเก่า <laughs> และนี่คือการแกะตัวอย่างทั้งหมดของ EP ที่ 12 ของ SDT ของเราครับเพื่อนๆคิดเห็นในประการใดมีมุมไหนที่เพื่อนๆคิดว่าจะเป็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.